การทดลองตอนที่หนึ่ง การวัดค่าความจุของตัวเก็บประจุ นำตัวเก็บประจุมาตรฐาน ศูนย์จุดห้า ไมโครฟารัดต่อเข้าในวงจร หลังจากนั้นให้ทำการ อ่านค่ากระแสไฟฟ้า ที่ความถี่แตกต่างกันตั้งแต่ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย จนไปถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ผลการทดลองเป็นดังนี้ ที่ สามร้อย เฮิรตซ์ นะครับ ให้นักศึกษา จดค่ากระแสไฟฟ้าที่อ่านได้จากหน้าจอมัลติมิเตอร์ สี่ร้อย เฮิรตซ์ ให้นักศึกษาจดค่ากระแสไฟฟ้า ห้าร้อย เฮิรตซ์ หกร้อย เฮิรตซ์ เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ แปดร้อย เฮิรตซ์ เก้าร้อย เฮิรตซ์ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ หลังจากนั้น เปลี่ยนจากตัวเก็บประจุมาตรฐาน ต่อเข้ากับตัวเก็บประจุที่ไม่ทราบค่าตัวที่หนึ่ง แล้วทำ แบบเดียวกัน นั่นก็คือ ตั้งความถี่ ที่ สามร้อย เฮิรตซ์ แล้วจัดการอ่านค่ากระแสไฟฟ้าที่ บนหน้าจอมัลติมิเตอร์ เพิ่มความถี่ทีละ หนึ่งร้อย สี่ร้อย เฮิรตซ์ ให้นักศึกษาจดค่ากระแสไฟฟ้า ค่ากระแสไฟฟ้าจะอยู่ในหน่วยของไมโครแอมแปร์นะครับ ห้าร้อยเฮิรตซ์ หกร้อยเฮิรตซ์ เจ็ดร้อยเฮิรตซ์ แปดร้อยเฮิรตซ์ เก้าร้อยเฮิรตซ์ หนึ่งพันเฮิรตซ์ หลังจากที่ทำเสร็จ สำหรับตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่ง ให้นักศึกษาเปลี่ยนเป็นตัวเก็บประจุตัวที่สอง แล้ว ปรับความถี่ไปที่ สามร้อยเฮิรตซ์เช่นเดิม ทำเช่นเดียวกัน ครับอ่านค่ากระแสไฟฟ้า บนหน้าปัดของมัลติมิเตอร์ซึ่งกระแสไฟฟ้าจะอยู่ในย่านของไมโครแอมแปร์ครับ นี่คือกระแสไฟฟ้าที่ สามร้อยเฮิรตซ์ สี่ร้อยเฮิรตซ์ ห้าร้อยเฮิรตซ์ หกร้อยเฮิรตซ์ เจ็ดร้อยเฮิรตซ์ แปดร้อยเฮิรตซ์ เก้าร้อยเฮิรตซ์ หนึ่งพันเฮิรตซ์ เสร็จสิ้นหลัง การเก็บข้อมูลของตัวเก็บประจุตัวที่สอง เราทำการเปลี่ยนตัวเก็บประจุ ไปเป็นตัวที่สาม ครับ ตั้งความถี่กลับมาที่สามร้อยเฮิรตซ์เช่นเดิม ครับ จากนั้น อ่านค่ากระแสไฟฟ้าบนมัลติมิเตอร์นะครับผม ที่ สามร้อย เฮิรตซ์กระแสไฟฟ้าจึงอยู่ในย่านของไมโครแอมแปร์นะครับ ให้นักศึกษาอ่านค่ากระแสไฟฟ้าบนหน้าปัดมัลติมิเตอร์นะครับ จากนั้นเพิ่มความถี่ทีละ หนึ่งร้อย นะครับผม สี่ร้อย เฮิรตซ์ ห้าร้อย เฮิรตซ์ หกร้อย เฮิรตซ์ เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ แปดร้อย เฮิรตซ์ เก้าร้อย เฮิรตซ์ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ท้ายสุดของการทดลองนี้ เราเปลี่ยนตัวเก็บประจุมาเป็นตัวเก็บประจุลำดับที่สี่ครับ แล้วทำเช่นเดียวกันนะครับ ตั้งความถี่ที่ สามร้อย ให้นักศึกษาอ่านค่ากระแสไฟฟ้านะครับ ที่หน้าปัดของมัลติมิเตอร์นะครับผม กระแสไฟฟ้ายังอยู่ในย่านของไมโครแอมแปร์นะครับ จากนั้นค่อยๆเพิ่มความถี่นะครับ เป็น สี่ร้อย เฮิรตซ์ ห้าร้อย เฮิรตซ์ หกร้อย เฮิรตซ์ เจ็ดร้อย เฮิรตซ์ แปดร้อย เฮิรตซ์ เก้าร้อย เฮิรตซ์ หนึ่งพัน เฮิรตซ์ เสร็จสิ้นสำหรับการทดลองตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูผลการทดลองตอนที่สองกันนะครับ